มาแล้วโอ้ยนั่นไซส์ดีนะกินอยู่นะ นี่ไซส์ดีหมดเทศครับไซส์สวย นี่ตัวดำปิด ครับนี่เดือดบุกบักบุกบักแล้ว ก็เริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวปรุงรสชาติเลยครับดู น่ากินไหม เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลย ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาข้างทางเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ใช้เหยื่อเหมือนเดิมกุ้งทะเลสดครับไปลุ้นกัน อืมมาแล้วปลาหมอตัวแรก โอ้โหอ้วนเลย ดูท้องป่องเลย อุ้ย หมอใสสวย นี่ ตัวเหลืองเลย ไปแล้วนะ ไอหมอนี่ อันนี้ตัวเล็กครับปล่อย นี่ตัวนี้ใช้ได้ ลงมากินเลย อุ้ย ไอหมอใสสวย นี่ ตัวเหลืองเลยครับ อืมปลานิลน้อย ปล่อยครับ อุ้ยหมอใหญ่เบลอเลย โดนไว้โดนเลย นี่ ยังใหญ่เหลืองเลย นั่นเห็นเลย มืด อุ้ยปลานิลนี่ ได้ปลานิลอีกตัวครับ นี่โอ้โห ปลานิลเล็กครับ นี่ ปล่อยไป นี่ ปลานิลตัวหนึ่งตัวเล็ก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย นี่ปลานิลไซส์สวยมาแล้วครับ ไหน อืม นี่ ปลานิลอีกตัวครับ อืมปลานิลน้อย ปล่อยปล่อยตัวนี้ น้อยเกิน นี่ ปลาหมอไซส์สวย อุ้ยหลุดปลานิลน้อยมา ไม่ขึ้นด้วยนะ ปลาหมอนี่ไม่ขึ้นด้วย อืม ปลานิลตัวเล็ก
แต่นี่ก็จะไปดักหนู
นี่อะไรนี่โอ้ยขยงกง ติดหางไซส์สวยนะเนี่ย ดูดิ ปลาเนี่ยอร่อยนะ ต้องได้เยอะๆถึงจะแซ่บ อืม อืมปลาหมอ อืมปลาหมอ นี่ อีกหนึ่งตัว ข้างทุ่งนาหมายนี้ นี่ปลาหมอน้อย เล็กเกินก็ปล่อยครับ อุ้ย วิ่งด้วย <laughs> ตัวอ้วนนะปลาหมอทางนี้ เนี่ยเนี่ยคาบ อืมปลาหมอ ไป ตอดมีตอดไว้หน่อย อือปลาอะไร ปลาแหยงกง โอ้ยังใหญ่เลย กินกินกิน นี่ปลาหมอ ใสสวย นี่ปลาหมอ ตัวน้อย นี่ปลานิล ใสสวย ไหมมี นั่นน่ะปลานิลมันแย่งกันกินเลยนะ นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาหมอ อะไรอะแหยงกง ว่ามันกินแปลกๆ นี่ไงวิ่งโฉบเลย ไปหมอหมอเทศเนี่ย โดนนี่หมอเทศ ปนินปนิน ว่าทางไงอ่ะ ตัวเล็กกินนี่ปลานิล ทอดกรอบ โอ้ย ไซส์สวยนะ นี่ตัวเล็ก ปลานิล นี่เล็กเกินผมปล่อยนะ โอ้โหวิ่งมาแย่งเลยมั้ย โอ้โหไอ้ไซส์ดีๆทำไมมันหลุดล่ะ มองไม่เห็นมันหันหลังให้ อุ้ยปลาอะไรเนี่ย อมแล้วมั้งเนี่ย อมแล้วเนี่ยไซส์สวยอยู่ นี่ปลานิลครับ นี่ไงใช้ได้นะ มองเดียวอยู่ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไหม ใส่เลยใส่เลยนี่เกี่ยวท้องเฉยปลานิลครับ นี่เกี่ยวท้อง เหยื่อหายไปแล้วนะ เหยื่อหายไปแล้วกินเลย บับ เรียบร้อยโอ้โหตัวเห็นไซส์ดีเนี่ย โอ้โหหลุด นี่ หนึ่งตัว นี่ปล่อยนะเล็ก มาแล้วโอ้โหนั่นไซส์ดีนะกินอยู่นะ นี่ไซส์ดีหมดเทศครับไซส์สวย นี่ตัวดำปิด เห็นเลย นะคาบเยอะอยู่ โดนเลยสิ ลงไปไปกิน นี่ หนึ่งตัว ปล่อยนะ ไม่ขึ้นเลยปลาอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นปลาหมอ นี่ปลาหมอไทยสวย อุ้ยล่วงข้างบน นี่ใช้ได้ อุ้ยโอ้ยใส่ดีอีกแล้วหมอ ไม่ โดนอีกแล้วไซส์สวย ไซส์เดียวกันเลยเนาะ มีเม็ดขึ้นนะโอ้โหดู เท่านี้ก้อยอะตัวเนี้ยปล่อยเลย ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ตกปลาหมอปลานิล ได้เยอะเลย เห็นไหมปลานิลปลานิลเริ่มนั่นแล้ว เห็นไหมปลาหมอก็เยอะครับ มีทุกไซส์ ครับเดี๋ยวตามมาดูที่บ้านครับว่าผมจะได้ปลาไปทำเมนูอะไรครับไปครับ ครับมาครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วครับมาที่ตกปลามาได้นี่ ปลานิล ใช้ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วที่ตกได้ครับพอเอาไปต้มแล้วนะหลายตัวเดี๋ยวแกะเนื้อใส่ วันนี้ทำแกงส้มครับมะละกอ นะเดี๋ยวนี่ นี่พริกแกง พริกแกงผมตำไว้แล้วแหละพริกแกงส้ม เราก็แกะเนื้อปลาใส่ นี่ วันนี้อยากกินแกงส้มครับ เห็นไหม เอาเนื้อปลาใส่ไปเลย แบบนี้ เดี๋ยวแกะเนื้อปลาก่อนครับ ครับนี่เนื้อปลาแกะเสร็จเรียบร้อยนี่โขลกให้เข้ากันเลยกับพริกแกง ข้นๆอย่างเงี้ย แล้วโขลกเราเจอก้างแล้วก็หยิบออกหน่อยบางทีเรา แกะมันก็มีหลงเหลือมั่ง ฮะ ได้นะครับ มาเดี๋ยวไปแกงกันครับ ครับนี่น้ำที่ผมต้มปลานะไม่ได้ทิ้งนะเอามาต้ม แล้วเอาพริกแกงใส่นะครับพริกแกงส้ม เดี๋ยว น้ำล้างครกเหมือนเดิมครับ ใส่ไป หนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอพริกแกงเดือดครับ พอเดือดแล้วเราค่อยเอามะกอใส่ ครับเนี่ย พริกแกงเริ่มนั่นแล้วครับ ใส่มะกอไปเลยครับ นี่มะกอเพิ่ม สุกแบบยังไม่สุกจัดนะครับ นี่ ใส่ไปเลย เห็นไหม เดี๋ยวฝาหม้อปิดก่อนครับให้มะกอสุกแล้วเรามาปรุงรสชาติกันครับ ครับนี่เดือดบุกบักบุกบักแล้ว กอเริ่มจะสุกแล้วเดี๋ยวปรุงรสชาติเลยครับดู น่ากินไหม ปรุงรสชาติเลย นี่ครับ น้ำปลาร้าใส่เข้าไป ได้สีสันเลยไหม น้ำปลาหน่อยนึง กะเอาครับ ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ ค่อยๆใส่ไปก่อนเดี๋ยวใส่ไปชิมไปครับ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน นะ ชิมก่อน อืม น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึง ช้อนนึง อืม น้ำปลาร้าอีกหน่อยครับ น่าได้แล้ว อืม พอดีแล้วครับไปพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวกินข้าวกันครับ มาครับพี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวกันครับเรียบร้อยแล้วครับแกงส้มมะละกอนี่ มะละกอเฮิมเฮิม ครับนี่ปลาแดดเดียว ปลานิลแดดเดียวแล้วก็มีปลาหมอด้วย มากินข้าวกัน สดน้ำก่อนนะครับ อือ อร่อยเฉย นี่มะกอเพิ่มๆ นะ อากาศเย็นๆงี้นะกิน ของร้อนๆแซ่บ ข้าวก็ร้อนนะ เป่าก่อนครับ อร่อยเฉย มะกอมันหวาน อืม ปลาแดดเดียว เข้ากันเลยนะกินกับแกงส้มเนี่ย น้ำแกงส้มราดเข้าไป เค็มตัดเปรี้ยว อืมโล่งเลย อืม นี่ปลาหมอ ทำแดดเดียวเหมือนกันครับ อืมดูเนื้อ เนื้อปลาหมอมัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ